ทุกวันพวกเราดื่มน้ำจากขวดพลาสติกมากมาย ขวดเหล่านี้กลายเป็นขยะจำนวนมาก ถ้าเราไม่จัดการอย่างถูกวิธีก็จะทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม
พวกเราเลยคิดโครงงานอัปไซเคิลขวดน้ำให้มีค่า เพื่อเปลี่ยนขวดน้ำธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งของที่มีประโยชน์
เริ่มจากเก็บรวบรวมขวดพลาสติกนำมาล้างให้สะอาด ตัดแต่งตามแบบที่ออกไว้ แล้วตกแต่งให้สวยงาม
นี่คือผลงานที่พวกเราทำขึ้นมาค่ะ มีทั้งที่เหลาดินสอ กล่องใส่ดินสอ และของตกแต่งจากขวดน้ำ
พวกเราได้ทั้งความรู้เรื่องการอัปไซเคิล ฝึกความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นทีม และที่สำคัญได้ช่วยลดขยะพลาสติกในโรงเรียนด้วยครับ